อากาศร้อนแฮง กินน้ำแดงครับ น้ำแดง โอ้โห น้ำแดง น้ำแดง โอ้โห หวานเย็นนะ แก้ฮ้อนครับ มื้อนี้อากาศฮ้อนหลายครับ น่าจะอยู่ที่ 39 องศาแล้วล่ะมื้อนี้นะ มื้อนี้ก็วันที่ 18 เนาะ กว่าจะถึงสงกรานต์น่าจะถึง 40 นะครับ แต่ว่าบ่เป็นหยัง เฮามีตัวนี้ <laughs> แก้ฮ้อน แซ่บ Khemaraath ว่าแซ่บ เย็นสบายครับ กินนี่แล้วใจเย็นนะครับ บ่ต้องใจฮ้อนนะครับ เพราะว่าต้องไปซีเรียสมาก มันหวานเย็นชื่นใจดีครับ ฟังเสียงเนอะ หายเผ็ดนะครับ หายเผ็ด หายฮ้อนครับ ไปใส่น้ำแดงลงไป จักครึ่งแก้วพอ เอาไปแช่เย็นไว้กินช่วงบ่ายๆ นะครับ มันน่าสิฮ้อนต่อไปอยู่ครับ ต้องกินคลายฮ้อนครับ กินเพื่อให้ได้อรรถรส ให้หวาน เดี๋ยวเสียเหงื่อมันฮ้อนนะครับเนาะ นะ กินน้ำแดงเอาไปทดแทนเนาะครับ อย่าลืมเด้อ ยกเว้นไผเป็นเบาหวาน เป็นก็กินได้ แต่อย่ากินหลาย กินอาทิตย์ละเทื่อเนาะครับเนาะ น้ำแดงจังซี่เนี่ย มากินนำกันกับ Khemaraath มา หวานแฮงครับ อยากเค็ดแข้วจักหน่อย เพราะฟันบ่ค่อยดี <laughs> บ่แม่นเฒ่าเด้อครับ ยังบ่เฒ่าเด้ ผมบ่เฒ่าเด้ ไผว่าเฒ่าอย่าตีกันเลย <laughs> ตาย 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 ตะวัน โอ้ย หวานนี่ดิ โอ้ มีขนมปังเนาะครับ ขนมปังเนาะ หวานสดชื่น อากาศร้อนเนี่ย กินจั่งซี้ครับ ถ้าไผเป็นเบาหวานกินบ่ได้ Khemaraath กินเผื่อเด้อ <laughs> ว้าย ตายตายตาย มันเย็นแฮงครับ ขึ้นสมองเลย เอาแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเอาไปเข้าตู้เย็นไว้ก่อน เดี๋ยวสักพักหนึ่ง Kiew เขมราฐกินใหม่เนาะครับเนาะ <laughs> กินเบิดเสียเดี๋ยวตายตายครับ มีเงินซื้อเขาบ่ล่ะ กินหน่อย ประหยัดไว้ก่อน กินไปครึ่งถ้วยแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ